ตัดมันจันทร์เช้าวันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีแยกร่างตัวเอง จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ตัดมันจันทร์เช้าฮิ้ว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 
ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราลาก footage ลงมาวางซ้อนกันบนไทม์ไลน์ ซึ่งถ้าเราต้องการจะแยกร่างให้เป็น สาม ร่างเหมือนในคลิปนะครับ เราก็ควรจะมี footage สาม ตัว เพื่อที่เราจะทำการ masking ในขั้นตอนต่อๆไปครับ พยายามทำให้ตัวแบบทั้ง สาม ตัวเนี่ยอยู่คนละที่กันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดต่อ จากนั้นกดไปที่ Footage Layer ข้างบนสุด ไปที่ Opacity แล้วกดไปที่ไอคอนรูปปากกา เราจะทำการ masking footage ตัวแรกกันนะครับ ให้เราทำการวาดจุดให้ครอบคลุมทั้งตัวแบบ ทีนี้เราก็สามารถแยกร่างได้เป็น สอง ร่างแล้วครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะทำการ masking อีก footage หนึ่งของเรานะครับ เพื่อให้ครบทั้ง สาม ร่าง ให้เรากดไปที่ footage ตัวที่สองนะครับ และทำการ masking เหมือนเดิม footage ตัวที่สองนี้นะครับจะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวแบบทั้งสองตัวเนี่ยอยู่ใกล้กันมากๆเลย ทำให้ต้องใช้ความละเอียดในการ masking มากกว่าเดิมครับ และด้วยความที่เราเปิดหน้าต่างให้แสงแดดเข้ามานะครับทำให้แสงของแต่ละ footage เนี่ยไม่เท่ากัน เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการเพิ่ม Mask Feather ขึ้น หรือปรับค่าความมืดความสว่าง เพื่อให้มีความ smooth มากขึ้นครับ เท่านี้คุณก็สามารถแยกร่างตัวคุณเองได้ง่ายๆแล้วนะครับ และถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้หรือคอนเทนต์อื่นๆของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง GMOS ของเราด้วยนะครับ และตัดมันจันทร์เช้า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ